มาต่อข้อที่ห้ากันเลยนะครับ เขาบอกว่าคำตอบของสมการ สี่ยู กำลังสองบวก สี่ยู เท่ากับ สามยู บวกสามเนี่ยตรงกับข้อใดนะก็เขาจะให้เราเนี่ยแก้สมการหาคำตอบนั่นเองถูกไหมอ่ะมาเริ่มเลย สี่ยู กำลังสองบวก สี่ยู นะครับ เท่ากับ สามยู แล้วก็บวกสามแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะแก้สมการได้เนี่ยต้องจัดรูปก่อนเนาะอย่าลืมว่าต้องทำให้ฝั่งหนึ่งเป็นเป็นศูนย์ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นครูขอย้ายฝั่งขวาแล้วกันนะครับ มาทางซ้ายนะก็จะได้เป็น สี่ยู กำลังสองบวก สี่ยู ก่อนใช่ไหมแล้วก็จาก สามยู ตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีเครื่องหมายแล้วแสดงว่าเป็นบวกใช่ไหมย้ายมาก็จะกลายเป็นเป็นลบใช่ไหมครับเป็นลบ สามยู แล้วก็บวกสามก็ย้ายมากลายเป็นลบสามนั่นเองนี่ครับแล้วก็ตัวไหนที่สามารถจัดการกันได้ก็จะมีบวก สี่ยู กับลบ สามยู ใช่ไหมตัวอื่นขอเขียนก่อน สี่ยู กำลังสองทีนี้บวก สี่ยู ลบ สามยู เนี่ยอย่าลืมว่าเอามาบวกหรือมาลบกันเนี่ยหนูจะต้องเอาตัวเลขข้างหน้ามาทำกันใช่ไหมอันนี้จะเป็นบวกสี่ใช่ไหมอันนี้เป็นลบสามเป็นไงครับบวกสี่ลบสามกลายเป็นบวกหนึ่งนะครับบวก หนึ่งยู หรือว่าบวก ยู นั่นเองนะแล้วก็ลบสามเท่ากับศูนย์แบบนี้นะครับจากตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะได้สมการในรูปนี้เนี่ยเป็นไงครับเวลาแก้สมการเราก็อาจจะทำการแยกตัวประกอบฝั่งซ้ายใช่ไหมนะครับหรือใครไม่ถนัดแยกตัวประกอบเนี่ยใช้สูตรก็ได้ใช่ไหมครับสามารถเลือกได้ตามที่ถนัดนะครับแต่ว่าคำตอบสุดท้ายจะต้องเหมือนกันนะครับโดยข้อนี้เนี่ยครูขอเป็นการแยกตัวประกอบแล้วกันนะครับใครถนัดใช้สูตรใช้สูตรไปนะแล้วก็เดี๋ยวมาเช็คคำตอบกันนะครับอ่ะวิธีแยกตัวประกอบเนาะอย่าลืมว่าดูก่อนว่ามีตัวร่วมไหมไม่มีนะครับไม่มีตัวร่วมจากนั้นมาดูหน้าตัวแปรกำลังสองครับปรากฏว่าเป็นไงครับเป็นสี่นะถ้าเป็นสี่เนี่ยเวลาแยกเป็นสองวงเล็บนะครับเวลาแยกเป็นสองวงเล็บเนี่ยเราจะต้องหาตัวที่คูณกันได้สี่ด้วยนะครับแล้วก็หาตัวที่คูณกันได้ตัวหลังก็คือสามนั่นเองนะครับเริ่มจากตัวที่คูณกันได้สี่ก่อนนะครับตัวที่คูณกันได้สี่เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่ง สี่หรือว่าสอง สองก็ได้ใช่ไหมนะครับอ่ะไหนครูลองเป็นสอง สองก่อนสิเราเป็นสอง สองก่อนแล้วก็ตัวที่คูณได้สามก็คือหนึ่งกับสามใช่ไหมจากนั้นเราจะจับคู่คูณใช่ไหมครับก็คือเอาลองเอาสองไปคูณกับสามเอาสองนี้มาคูณกับหนึ่งนะครับเขาก็จะกลายเป็นสอง สาม หกนะแล้วก็สอง หนึ่ง สองเขาบวกหรือลบกันได้ตัวตรงกลางหรือเปล่าตัวตรงกลางคือเลขหนึ่งเนาะอ่ะเขาบวกหรือลบกันได้หนึ่งหรือเปล่าบวกกันได้แปดใช่ไหมลบกันได้สี่แสดงว่าใช่ไหมไม่ใช่นะครับไม่ใช่แสดงว่ายังใช้ตัวนี้ยังไม่ได้ลองสลับซิเมื่อกี้กูเอาสองไปคูณกับสามตัวนี้ใช่ไหมลองสลับซิลองเอาสองตัวหน้าเนี่ยไปคูณกับหนึ่งซิ อ่ะ ปึ๊บแล้วสองนี้ก็ไปคูณกับหลังใช่ไหมตัวสามก็จะเป็นสองคูณหนึ่งได้สองอ่าสองคูณสามได้หกเป็นเลขเดิมเลยใช่ไหมครับก็จะไม่ได้แสดงว่าเลขชุดนี้นะครับใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนนะตัวหลังหนึ่งกับสามเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้แล้วเนาะเราก็จะมาเปลี่ยนตัวหน้าเปลี่ยนเป็นหนึ่งกับสี่สิ นะทันเนาะทีนี้ก็ลองเหมือนเดิมนะครับอ่ะอาจจะลองเอาไหนลองเอาหนึ่งมาคูณหนึ่งตัวนี้ซิเอาสี่มาคูณสามซิหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง สี่ สาม สิบสองบวกหรือลบกันได้หนึ่งไหม ไม่ได้นะครับบวกกันได้สิบสามใช่ไหมลบกันได้สิบเอ็ดใช่ไหมไม่ได้ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากเอาหนึ่งคูณหนึ่งเนี้ยมาเป็นหนึ่งคูณสามแทนลองซิ หนึ่งมาคูณสาม สี่ไปคูณหนึ่งแบบนี้เขียนใหม่ปึ๊บนะครับ หนึ่งคูณสามได้สาม สี่คูณหนึ่งได้สี่เห็นไหมบวกกันได้เจ็ดแต่ลบกันได้หนึ่งใช่ไหมครับแสดงว่า เป็นตรงนี้ใช่ไหมก็ใช้ชุดเลขนี้ได้เลย นะครับวิธีการเขียนชุดเลขนี้คือทำยังไงนะ เราก็ดูตัวหน้าตัวหน้าคือหนึ่งกับสี่ใช่ไหมแสดงว่าเป็น หนึ่ง ยู กับ สี่ ยู เห็นไหมครับ หนึ่ง ยู ก็คือ u เดียวนั่นแหละนะครับกับ สี่ ยู แบบนี้ ทันไหมทันไหม นะครับนี่คือตัวหน้านะ หนึ่ง ยู กับ สี่ ยู ทีนี้ตัวหลังเนี่ยต้องเป็นหนึ่งกับสามใช่ไหมครับจะเช็คยังไงล่ะเราต้องดูอย่างนี้ครับ เวลาคูณเนี่ยมันต้องเป็นไกลคูณไกลใช่ไหม กับใกล้คูณใกล้ซึ่งตัวนี้คือเลขหนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งเราไปคูณกับอะไร เอามาคูณกับสามถูกไหม ทันไหมครับดังนั้นหนึ่งตัวนี้ก็ต้องมาคูณกับสามข้างหลัง คูณกับสาม แล้วสี่ตัวนี้ก็ต้องมาคูณกับหนึ่ง ใช่ไหมนี่ไงสี่ก็ต้องมาคูณกับหนึ่ง ก็เลยเป็นเลขแบบนี้ นะครับได้เลขแบบนี้นั่นเอง เนาะทีนี้เหลือเครื่องหมายครับเครื่องหมายก็เช็คเหมือนเดิมเนาะข้างหลังเป็นลบแสดงว่าเครื่องหมายต้องต่างกันนะครับทีนี้เราก็ดูว่าไกลคูณไกลเนี่ย u คูณสามได้ สาม ยู ใช่ไหม ได้ สาม ยู ใกล้คูณใกล้หนึ่งคูณ สี่ ยู ก็ได้ สี่ ยู นะครับอันไหนเป็นบวกอันไหนเป็นลบถึง มารวมกันแล้วเนี่ยได้เป็นบวกหนึ่งครับ อะไรเป็นบวกครับ สี่ต้องเป็นบวกใช่ไหมสามต้องเป็นลบถูกไหม อ่าก็จะกลายเป็นบวกสี่ลบสามใช่ไหมกลายเป็นบวกหนึ่งนั่นเองนะครับก็เป็นแบบนี้นะดังนั้นเส้นนี้เนี่ยเป็นลบนะหน้าสามเลยเป็นลบ นะครับแล้วก็หน้าสี่เนี่ยเขาก็จะเป็นบวกนั่นเอง นะครับแบบนี้ โอเคไหมแยกสองเล็บได้เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ เหมือนเดิมนะ u บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์หรือ สี่ ยู ลบสามเท่ากับศูนย์แบบนี้เลยนะครับอ่ะแก้สมการนิดหน่อยนะผมขอขยับขึ้นไปหน่อยแล้วกันฟืบ นะ ก็จะได้ u เป็นบวกหนึ่งย้ายมาเป็นลบหนึ่งเนาะ สี่ ยู นะครับ เท่ากับสามใช่ไหมครูย้ายลบสามมาก่อนกลายเป็นบวกสามทีนี้หน้า u เนี่ยยังมีเลขสี่อยู่นะครับยังตอบไม่ได้เนาะต้องย้ายสี่มาทำอะไรสี่เนี่ยเขาคูณอยู่ก็ต้องย้ายไปหารนั่นเองนะครับได้ u เป็นสามส่วนสี่นั่นเองเนาะการย้ายมาหารคือย้ายมาเป็นตัวส่วนแบบนี้ นะครับโอเคเพราะฉะนั้นตอบไปเลยดังนั้น คำตอบคือ ลบหนึ่งและ สามส่วนสี่นั่นเองนะครับเป็นสามส่วนสี่น้ำ เพราะฉะนั้นตอบข้อไหนครับ ก็จะตอบตัวเลือกที่ ที่สองใช่ไหมนี่ไงลบหนึ่งกับสามส่วนสี่ ครับ นี่ตอบเลย นะเป็นไงครับ วันอื่นอาจจะใช้สูตรใช่ไหมมีอาจจะมีนักเรียนที่ใช้สูตรนะลองใช้สูตรแล้วได้คำตอบเหมือนกันหรือเปล่านะครับถ้าได้คำตอบไม่เหมือนกันเนี่ยแสดงว่าหนูอาจจะยังคิดผิดอยู่นะครับลองแก้ไขให้ถูกนะก็ไม่ยากนะครับไม่ยากนะพอเข้าใจเนอะนะเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปกัน มาดูที่ข้อหกนะครับนักเรียนเขาบอกว่าคำตอบของสมการ x กำลังสองลบ สี่ x บวกสองเท่ากับศูนย์เนี่ยตรงกับข้อใดนะเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะเราก็ต้องแก้สมการ นะครับ ขอเขียนโจทย์ก่อน นี่แบบนี้นะครับก็ วิธีจะแก้สมการเนาะขั้นแรกก็คือจัดให้ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งก็ แยกตัวประกอบ เราก็หาสิว่ามีอะไรคูณกันได้สองแล้วก็บวกหรือลบกันได้สี่ไหม มีไหม อะไรคูณกันได้สองมีอะไรบ้างอ่ะก็มีหนึ่งคูณสองใช่ไหมมีแค่อันเดียวบวกกันได้สามใช่ไหมลบกันได้หนึ่งแสดงว่ามีไหม ไม่มีนะครับถ้าแยกปกติแบบเนี้ยไม่ได้เนี่ยเราอาจจะใช้สูตรก็ได้ นะคะใช้สูตรในการแยกก็ได้นะหรือว่าอาจจะใช้วิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้วก็ผลต่างกำลังสองมาช่วยก็ได้นะแล้วแต่วิธีที่ถนัดนะครับ ใครจะใช้สูตรก็ลองใช้สูตรสินะเดี๋ยวครูจะสอนโดยใช้วิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะแล้วก็ใช้ผลต่างกำลังสองมาช่วยด้วย นะครับเผื่อบางคนชอบนะลองมาดูกัน กำลังสองสมบูรณ์เนาะก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังใช่ไหม จำได้ไหมเนี่ยหน้ากำลังสอง อ่าแต่อันนี้เป็นลบใช่ไหมก็จะเป็นลบสองหน้าหลังใช่ไหมลบสองคูณหน้าคูณหลังนะครับ หน้ากำลังสองเนี่ยมันคือ x กำลังสองใช่ไหมเพราะฉะนั้นหน้าคือตัวอะไร หน้าก็คือตัว x นั่นเองขอเขียนโน้ตไว้ว่าหน้าเนี่ยก็คือ x นะครับเดี๋ยวเราจะมาหากันว่าหลังคืออะไร นะครับ หน้ากำลังสองก็คือ x กำลังสองเพราะฉะนั้นลบสองคูณหน้าหน้าก็ต้องเป็น x ใช่ไหมนอหนูคือ x นี่ไงที่เราโน้ตไว้นะครับหลังต้องเป็นอะไรอ่ะ สองคูณ x เราต้องคูณอะไรถึงจะกลายเป็น สี่ x เหมือนเดิมนักเรียน สองคูณ x ได้ สอง x ใช่ไหมคูณอะไรได้ สี่ x สองคูณสองใช่ไหมครับ ถึงจะกลายเป็นสี่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเทียบไปเลยเนาะว่าอ่ะหลังของเราเนี่ยเนี่ยหลังของเราก็ต้องเป็นเลขสองนั่นเอง ทันไหมทันไหม นะได้หลังเป็นเลขสองเพราะฉะนั้นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังต้องบวกกับหลังกำลังสองถูกไหมดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการบวกด้วยหลังคือเลขสองใช่ไหม ก็คือบวกด้วยสองกำลังสองแบบนี้ สังเกตสิว่าสิ่งที่เราบวกอยู่เนี่ยมันมีในโจทย์เดิมไหมอะ ไม่มีอ่ะครูขอเปลี่ยนสีเลยมันไม่มีในโจทย์เดิมเธอจ๋านี่เปลี่ยนสีก่อนนะครับมันไม่มีในโจทย์เดิมแบบนี้นะครับแสดงว่าบวกเพิ่มเข้ามาแล้วเราก็ต้องลบทิ้งไปด้วยจ้าโอเคไหมนะครับบวกเพิ่มมาแล้วก็ลบทิ้งไปด้วย และที่โจทย์เนี่ยยังเหลือบวกสองที่ยังไม่เขียนใช่ไหมก็เขียนไป นะครับแล้วก็เท่ากับศูนย์ นี่ คุณคุณไหม ทุกคนสอนไปแล้วนะคุณคุณไหมคะนี่ขอเขียนวงเล็บปิดนิดหนึ่ง จากก้อนนี้เนี่ยหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเขาคืออะไรนะ เขาคือหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมจำได้หรือเปล่าเขาคือหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองถูกไหม เพราะฉะนั้นหน้าคืออะไร หน้าหรือนอนหนูเนี่ยคือ x หลังคือเลขสองใช่ไหม เนี่ยก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้เนี่ยเขาก็จะเขียนออกมาได้เป็น วงเล็บหน้าก็คือ x นะครับลบหลังก็คือสองทั้งหมดกำลังสอง โอเคไหม นะครับแล้วก็เจ้าลบสองกำลังสองก้อนนี้เนี่ยเราก็คิดเลขเนาะมันคือลบของสองกำลังสองได้สองคูณสองได้สี่เนาะสังเกตอันนี้ไม่ได้เขียนวงเล็บใช่ไหมนะมันไม่ใช่วงเล็บนะครับมันคือการลบด้วยไอ้เจ้าก้อนนี้ เนาะเลยไม่ต้องใส่วงเล็บของทั้งก้อนนี้ผิดนะถ้าใส่คือผิดนะครับ อ่ะแล้วก็บวกสองไป นะ เหมือนเดิมตัวหน้าเหมือนเดิมก่อน ตัวหลังเนี่ยเขาคือลบสี่บวกสองลบสี่บวกสองได้อะไรครับ ได้เป็นลบสองนะใครยังบวกลบเลขผิดอยู่นะครับ เอาให้ถูกนะเขาคือลบสอง โอเคเนาะทีนี้ครับสังเกตว่าเขาคือก้อนหน้ากำลังสองลบก้อนหลังเฮ้ยหน้ากำลังสองลบอะไรครับเรียนจำสูตรได้ไหม หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจ้าอ่ะขอเขียนโน้ตไว้นะใช้เป็นสีนี้ละกันเป็นหน้ากำลังสองมันต้องลบหลังกำลังสอง ถูกไหม แต่เจ้าสองเนี่ยมันคืออะไรกำลังสองเล่ามีไหมอะไรกำอะไรคูณตัวเองได้สองครับมีไหม ไม่มีใช่ไหมถ้าไม่มีเนี่ย แน่นอนเลยว่าเราต้องใส่รูทนั่นเองนะครับใส่ เครื่องหมายรูทไปนะเขาคือรูทสองที่ยกกำลังสองนั่นเองนะครับนี่แบบนี้เลย ทันไหมทันไหม แบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าหน้าหรือว่า นอหนูของเราเนี่ยนะครับในสูตรนี้นะในสูตรนี้เนี่ย นะครูขอย้ายลงมาข้างล่างแล้วกันสูตรตรงเนี้ยนะครับปึ๊บลงมาเทียบซิ หน้าเนี่ยนอหนูของเราก็คืออะไรครับคือก้อนนี้ทั้งก้อนใช่ไหม x ลบสองเนาะ เขาคือ x ลบสอง นะครับหลังล่ะหลังคืออะไรหลังก็คือก้อนนี้ถูกไหมเขาคือ root สองใช่ไหมครับ root สอง ก็ออกมาเป็นอะไรครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังใช่ไหม หน้าลบหลังก็คืออะไรครับก็คือหน้าคือ x ลบสองใช่ไหม แล้วก็ลบกับหลังหลังก็คือ root สอง คูณกับหน้าก็คือ x ลบสองบวกหลังก็คือ root สองนั่นเอง โอเคไหมทันไหมอ่ะ ครูขอขยับขึ้นไปหน่อยนะครับขยับขึ้นไปหน่อยชื้อ อ่า ประมาณนี้นะครับเท่ากับศูนย์ นะโอเคอ่ะหัวครูบังนิดนึงนะ ขอ ขยับหน่อย <laughs> ใส่วงเล็บปิดด้วยโอเคนะครับก็จะออกเป็นแบบนี้เนาะอ่ะบางคนอาจจะมองไม่ชัดเนี่ยครูขอเปลี่ยนสีได้ไหมอ่ะ เพื่อให้มองได้ง่ายขึ้น ตัวหน้าเป็นสีอะไรดีตัวหน้าเป็นสีอ่า น้ำเงินตัวหน้าเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน นะครับตัวหลังอ่ะตัวหลังคือนี่ ขอเปลี่ยนสีสิ ขอเปลี่ยนเป็นสี อะไรดีครับเปลี่ยนเป็นสี เขียวแล้วกันแบบนี้โอเค เห็นไหมเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะครับเท่ากับศูนย์ก็จะเจอสองก้อนที่คูณกันเท่ากับศูนย์ใช่ไหมก็จะเขียนเหมือนเดิมนะครับว่าจะได้ ก้อนหน้าก็คือ x ลบสองลบรูทสองเนี่ย เท่ากับศูนย์ หรือ ก้อนหลังนะครับก็คือ x ลบสองบวกรูทสอง เท่ากับศูนย์นั่นเอง แบบนี้ นะครับก็ย้ายข้างเนาะ ให้เหลือ x นะครับ จากลบสองเป็นไงครับจากลบสองจากลบย้ายมาเป็นบวกเนาะกลายเป็นสอง จากลบรูทสองครับลบรูทสองจากลบย้ายมาเป็นบวกใช่ไหมกลายเป็นบวกรูทสอง นี่ก็เหมือนกันเนาะ จากลบสองใช่ไหมย้ายมาเป็นบวกสอง นะครับจากบวกรูทสองก็ย้ายมาเป็น ลบรูทสองนั่นเองแบบนี้เพราะฉะนั้นคำตอบนะครับดังนั้น คำตอบคือ มีสองตัวเนาะก็คือสองบวกรูทสอง และ สองลบรูทสองนั่นเอง โอเคไหมนะครับตรงกับตัวเลือกข้อไหนครับ ข้อที่ สองใช่ไหมข้อที่สองใช่ไหมสองบวกรูทสองกับสองลบรูทสองนะครับ ขอวงไว้เลย ทีนี้ก็จะมีบางคนนะครับที่บอกว่าครูไอค่ะหนูไม่ชอบพี่เลยนะคะมันงงมากครูไอลองแสดงโดยใช้สูตรให้ดูหน่อยนะอ่ะมาลองดูกันนะเป็นวิธีที่สองนะจ๊ะวิธีที่สองวิธีที่สอง ก็คือการใช้สูตรนั่นเองเนาะใช้สูตร อ่ะมาลองดูกันนะครับเริ่มจากขอเขียนโจทย์กันนะ x กำลังสองลบ สี่ x บวกสองนะครับเท่ากับศูนย์แบบนี้ นะจะใช้สูตรเนี่ยเราก็ต้องหาก่อนนะว่า a คืออะไร b คืออะไร c คืออะไรใช่ไหมเราจะได้ a ก็คือตัวเลขที่อยู่หน้า x กำลังสองเลขอะไรเนี่ยมีไหมไม่มีนะครับคือเลขหนึ่งใช่ไหมหนึ่งคูณอยู่นะ หนึ่ง x กำลังสองนะครับเพราะฉะนั้น a คือหนึ่ง b คืออะไรครับ b b คืออยู่ที่อยู่หน้า x ใช่ไหม คือสี่หรือเปล่าเกือบถูกนะครับแต่ว่าเขาเป็นลบสี่นะลบสี่นะ ต้องเป็นลบสี่ ถ้าสี่เฉยๆคือผิดนะนักเรียน ต่อไป c c ก็คือตัวเลขนี้เนาะไม่มี x นะครับก็คือเลขสองนั่นเอง แบบนี้ โอเคไหมทันไหมนะครับได้ a b c แล้วนะจากสูตรจากสูตรนะ สูตรคืออะไรนะตัวแปรของเราคือ x ใช่ไหม x เท่ากับอะไรครับ จำได้ยัง ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับแล้วก็ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย สอง เอ แบบนี้ โอเคไหมสูตรนี้นะใช้สูตรนี้นะ ดังนั้นนะคะ x จะเท่ากับเราก็แทนค่าเลยนะลบ b ก็คือลบ b คือลบสี่ใช่ไหมก็จะเป็นแบบนี้ บวกลบ square root b กำลังสองก็คือลบสี่ ลบสี่ทั้งหมดกำลังสอง ลบนะฮะ c a c a คือหนึ่งแล้วก็ c คือสองเนาะ แบบนี้ นะแล้วก็ส่วนนะส่วนทั้งหมดเลยด้วย สอง เอ นะฮะก็คือสองคูณ a ก็คือหนึ่ง แบบนี้ เนี่ยแล้วเราก็คิดเลข นะ ลบของลบสี่ใช่ไหมลบมาคูณลบแบบเนี้ยนะฮะเป็นบวกใช่ไหมเป็นบวกสี่หรือว่าสี่เฉยๆนั่นเอง square root b กำลังสองก็คือลบสี่ทั้งหมดกำลังสองลบคูณลบได้บวกใช่ไหมสี่ สี่ สิบหกนะได้เป็นบวกสิบหกนะจ๊ะแล้วก็ลบกับสี่คูณหนึ่งได้สี่แล้วก็คูณสองเป็นแปดนะ แบบนี้ ส่วนด้วย สอง เอ ก็คือสองคูณหนึ่งได้สอง อ่ะออกมาเป็น สิบหกลบแปดเหลือเท่าไหร่ครับเหลือแปดนะแล้วก็ส่วนด้วยสอง อ่ะทีนี้ ไม่เห็นมีในช้อยเลย ยังไงดีครับ ต้องถอดรูทซะหน่อยเนาะอันนี้เขาคือรูทแปดนะรูทแปดเขาจะถอดยังไงอ่ะนักเรียน แปดเนี่ยคืออะไรคูณกันครับนักเรียนแปด แปดเนี่ยเขาคือสองคูณสี่ใช่ไหม แล้วก็สี่เนี่ยคือสองคูณสองดังนั้นเนี่ยแปดเนี่ยเขาก็คือสองคูณกันกี่ตัวครับนักเรียน นี่สองนี่ใช่ไหมสองนี่แล้วก็สองนี่ใช่ไหมครับแปดคือสองคูณกันสามตัวแบบนี้ <laughs> อ้าวเขียนผิดเลยสองคูณกันสามตัวแบบนี้ใช่ไหมครับอ่ะครูขอไปเขียนในรูทใหม่ เขาคือสองคูณกันสามตัว นี่นะครับ เวลาเราจะถอดรูทนะครับอะไรที่มันคูณอยู่สองตัวนะครับเราจะดึงมันออกมานะครับเราจะดึงออกมันอยู่หน้ารูทได้เลยนะครับครูขอขยับนะพื้นที่ไม่พอปึ๊บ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 ชึบมาอยู่ตรงนี้แล้วกันครับแล้วก็เดี๋ยวจะขอไปเขียนฝั่งขวาขอขีดเส้นขั้นก่อนปึ๊บอ่ะครูขอขึ้นมาเขียนตรงบริเวณนี้นะครับขอขึ้นมาเขียนบริเวณนี้นะที่บอกไปว่าอะไรนะครับที่มันอยู่ในรูทสองตัวคูณกันอยู่สองตัวแบบนี้สองตัวแบบนี้คูณกันนะครับเราเอาออกมาหน้ารูทได้ออกมาเป็นยังไงล่ะจะออกมาเป็น สี่บวกลบเวลาออกมานะครับมีสองตัวใช่ไหมออกมาเป็นหนึ่งตัวนะครับออกมาเป็นหนึ่งตัวนะก็จะกลายเป็นสองอยู่ข้างหน้ารูทนั่นเองนะคูณอยู่ข้างหน้ารูทข้างในเหลืออะไรเหลือสองอยู่ใช่ไหมเราก็เขียนสองในรูทไว้เหมือนเดิมแบบนี้แล้วก็ทั้งหมดส่วนสองทันไหมทันไหมเอออีกครั้งหนึ่งนะครับอะไรที่มันคูณกันอยู่ในรูทเนี่ยถ้ามีสองตัวเนี่ยเราดึงออกมาหน้ารูทได้โดยเขียนแค่ตัวเดียวนะครับเขียนแค่ตัวเดียวนะเดี๋ยวบางคนงงครูขอโยงไปอย่างนี้แล้วกันจืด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 นี่ขึ้นมาเขียนตรงนี้ต่อนะทันเนาะทันเนาะโอเคทีนี้ก็ยังไม่เหมือนในช้อยอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันยังตัดได้อยู่นะครับก่อนจะไปตัดเนี่ยครูขอแยกเศษส่วนก่อนเขาจะกลายเป็นสี่ส่วนสองใช่ไหมบวกลบอยู่กับสองรูทสองส่วนสองนะครับมันสามารถตัดได้ใช่ไหมอย่างสี่หารด้วยสองก็ตัดได้นะครับสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันสองกับสองเนี่ยตัดได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะเหลือแค่สองบวกลบกับรูทสองนั่นเองนะครับทีนี้เป็นบวกลบเนี่ยอาจจะดูงงเนาะขอแยกเลยกลายเป็นสองบวกรูทสองนะครับและสองลบรูทสองนั่นเองเนี่ยก็จะมีสองคำตอบแบบนี้นะครับคำตอบก็เป็นตัวเลือกไหนอ่ะก็เป็นตัวเลือกข้อที่สองเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมใช้ได้เหมือนกันอยู่กับอ่าขึ้นอยู่กับวิธีที่หนูถนัดนะจะใช้สูตรก็ได้นะหรือจะใช้วิธีที่แล้วนะก็คือใช้กำลังสองสมบูรณ์กับผลต่างกำลังสองมาช่วยนั่นเองนะจ๊ะพอเข้าใจไหมนะไปฝึกฝนนะใครยังงงๆอยู่ไปฝึกฝนนะน่าจะพอทำได้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อที่ข้อถัดไปกัน